สวัสดีจ้า สวัสดีครับผมนายตาสวัสดีค่ะด้วยค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้เราตื่นแต่เช้านะครับผมเป็นเช้าวันที่6ใช่ไหมหรือ5 5เหรอ
ห้า
<laughs> เอาใหม่ วันนี้เช้าวันที่5นะครับพี่น้อง5เมษายนนะครับผมที่โตเกียวนะครับพี่น้องอยู่ที่โรงแรมจ้า เบิ้งลูกสาวเนี่ยแต่งตัวพี่น้องเบิ้งลูกสาวเร็วๆอุปาด นาริตาจังน่ารักจังเลยค่ะ น่ารักภาษาญี่ปุ่นว่าไงครับน่ารัก
คาวาอิ
คาวาอิคาวาอิ คาวาอิน้อยๆคาวาอิ
นาริตะจังคาวาอ
นาริตาจังคาวาอิ
ิ
ใครคาวาอิคะ ใครคาวาอิรู้ไหมใครน่ารัก ใครน่ารักคะพ่อน่ารักเหรอ โอ้ยพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่แบบวิวแบบตึกสกายทรีที่โตเกียวเลยนะฮะทุกคน ลงไหมคะ โอเค โอเค เราไปดูกันค่ะ เราไปชมวิวกันค่ะเร็วๆค่ะ อันนี้คือวิวจากที่โรงแรมเรานะคะทุกคน เราพักที่นี่ทั้งหมด3คืน ที่2คืน 2คืน 2คืน คืนเมื่อคืนนี้กับคืนนี้ แล้วคืนพรุ่งนี้เราก็จะไปนอนที่นาริตะนะฮะ มาลูกมาถ่ายนั่งนี่นะ มาถ่ายคลิปตัวนี้นะ อ่ะบ๊ายบายนี่ครับบ๊ายบายนี่กัน เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่โตเกียวหน้าวัดอาซากุสะโอ้ยเขียนไม่หายค่ะพ่อดูให้นะคะ ไฟยัง ตื่นยังเนี่ย บอก FC พี่น้องมาเด้อ มาเบิ่งญี่ปุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเห็นญี่ปุ่นน้ำตาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
รถเข็น
รถเข็นน่ะ
รถเข็นไม่หาย
ไม่หายค่ะ ไม่หายแน่นอนเดี๋ยว พ่อดูแลให้นะคะอีสิดูให้นะคะแล้วพี่พนักงานก็ใจดีไม่หายแน่นอนค่ะ วันนี้หนูจะไปไหนครับวันนี้ อุ้ยวันนี้มีแดดด้วยค่ะ มีแดดแต่พอไปถึงฟูจิก็คือมืดตึ๊บ <laughs> ไม่เป็นไรเราไปวัดบนเขาเนาะที่ว่าเป็นเจดีย์เนาะมันก็มีซากุระอยู่ เดี๋ยวเราไปรีวิวเซรั่มที่นู่น รีวิวเซรั่มนาริตะหน้าใสสดใส สว่างกระจ่างใส อายิ้มสวย FC ยังคะตอนนี้ชัดไหมคะ โอเค เรามาถ่ายรูปกันมา เห็นตึกไหมอ่ะ เห็นโตเกียวไหมอ่ะ เห็นสกายทรีไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค อันเงี้ย จ้า เออมืดนิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะ เอา feel แบบธรรมชาติ เราจะทานข้าวที่นี่ ปกติเขามีอาหารไหมที่นี่น่าจะมีมั้ง
ไม่อ่ะไม่ด้วย
นี่เป็น breakfast หรอ
มีอาหารเช้าอาหารเช้ากับเบรก
มีใช่ไหม หมดเวลาหรือยังเนี่ย
ยังค่ะ
ยังเนาะ พอดีเลยล่ะ เราก็จะได้กินกันอาหารเช้า breakfast in the morning อันนั้นวัดอาซากุสะใช่ปะไม่ใช่สิ วัดอยู่นี่ไม่ใช่หรอ
อยู่ทางนี้ค่ะ
วัดอยู่นี่เนาะถูกแล้วนี่มาบับ
ใช่ค่ะ มีต้นซากุระอยู่เลย
อันนั้นวัดอาซากุสะพี่น้อง ซากุระยังเบ่งบานอยู่ หลายคนสงสัยว่าก้อนอันนี้คือก้อนอะไร ก้อนเบียร์เหรออาซาฮิเหรอ เมื่อวานนึกว่าก้อนอันนั้นไอหัวไชเท้า ไม่ใช่ใช่ไหม
ตรงไหนคะ
เนี่ย อันเหลืองๆนะฮะ เป็นฟองเบียร์เหรอหรือเป็นอะไร
น่าจะนะคะ
ผม FC เมนว่าเป็นฟองเบียร์แต่ว่า
เออ
ผมคิดว่าเป็นฝักหัวไชเท้าไงที่เขาเอาไว้รองวาซาบิอ่ะ นั่งนี่ไหมคะ นั่งนี่ไหมคะ รอแม่ก่อนนะแล้วเราไปกินข้าวกันนะ โอเคไหมคะ มามามาอุ้ยดูขนติดเสื้อส่งความสุดฤทธิ์ ขนเธอนี่แล้วถึกฉันเนี่ย ขนเธอเหรอตา มือนี้สิครับรถไปเองพี่น้อง จะขับรถไปเองวันนี้จะพาทัวร์นะครับ FC ทัวร์ด้วย จะไปที่ฟูจินะฮะ แล้วก็ในระหว่างทางก็จะมีแวะบ้างเป็นบางโอกาสถ้าแบบว่าสวยๆพี่น้อง2 ชั่วโมงนะครับประมาณ2 ชั่วโมงขับรถเนาะมารู้กันว่า จะจกตาเลี้ยวผิดเลี้ยวถูกไหมเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เลี้ยวสุดฤทธิ์เมื่อวานนี้ไปโรงแรมก็ไปโรงแรมผิดจ้าโชคดีที่เขาเป็นสาขาเดียวกันอยู่เป็นเอก เป็นเจ้าของเดียวกันอยู่ เกือบเป็นไปคนละโรงแรมพี่น้องเขาเลยสีดาหัวเอา ครั้งแรกในชีวิตที่จะขับรถไปฟูจิด้วยแขนตัวเองนะคะ จะใครจะไปฟูจิคะ ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นเร็วๆเฮ้ย เฮ้ยอะไรคาวาอีคาวาอี คาวาอี เออจากความแต่ว่าน่ารักคาวาอี วันนี้แต่งตัวแบบสไตล์อะไรคะเนี่ยสไตล์แบบเด็กญี่ปุ่นไหมคะ
ญี่ปุ่นเลยค่ะ
ญี่ปุ่นไหมคะ โอ้ย คุณแม่เขาแต่งให้มันที่ไหนพี่น้องเบอร์เกือบทรง มีทรงข้างในไม่ทรงข้างนอกมีเสื้อ ตุ๊ปุ๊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 ดึงดึงแล้วจุดเจาะ มันเปื้อนเสื้อหนูมันโดนเกงพ่อเสื้อหนู เลยจุดเจาะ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 โดนไงมาแล้วคนก็ตามสั่งมันบอกพังจังห่างนั่งก็ทอได้น้องห้องทีวีกับไม่ห่างสารเลว ยกมือขึ้น เย้ โอเคเดี๋ยวเราไปทาน breakfast กันนะครับผมพี่น้องเจอกันจ้า